วันนี้ผมก็จะมาแนะนำกลองไฟฟ้าอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นยี่ห้อ Yamaha นะครับ รุ่น DD หกสิบห้า นะครับอ่าตัวนี้ก็มีแป้นตีทั้งหมด แปด แป้นนะครับ บนตัวหน้าปัดเครื่องนะครับ แล้วก็จะมี pedal kick แล้วก็ pedal hi-hat รวมเป็น สิบ แป้นนะครับอ่าตัวนี้มีเสียง voice ทั้งหมดถึง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เสียงนะครับ มีเอฟเฟกต์ในตัวปรับ volume ได้นะครับ แล้วก็สามารถเซตเป็น preset ของเราได้อีกถึง สาม user นะครับอ่าแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ reverb นะครับ แล้วก็จะมีตัว song demo นะครับ เอาไว้ใช้ในการฝึกซ้อม สามารถตัด track drum ได้ ตัด track backing track ได้นะครับ แล้วแต่ที่เราใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีลำโพงในตัว สามารถ line out เข้าเครื่องเสียงได้นะครับ ไม่ว่าจะใช้งานในร้านอาหารร้านเหล้าก็ตามนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากลองก็สามารถมาลองที่ร้านได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจะส่งให้ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ติดตามสินค้าใหม่ๆได้ในทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ